สวัสดีครับ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่มีการลงรักปิดทองเอาไว้นะครับ สวยงามพระมีมิตินะครับ ถ้าท่านสังเกตดีๆองค์พระจะคล้ายๆกับลอยออกมาจากเส้นสุมนะครับ คล้ายๆกับพระองค์ประธานที่อยู่ในอุโบสถนะครับ จะเห็นได้ว่าองค์พระมีความสวยงามมีเสน่ห์ล้ำลึกนะครับ เนื้อพระจะออกไปทางหนึบแกร่งนะครับ ขาวงาช้าง สังเกตได้ว่าพระองค์นี้จะเห็นปลายเท้าได้อย่างชัดเจนนะครับ สวยงาม เป็นพระอีกชุดหนึ่งที่ลงรักปิดทองเอาไว้นะครับ พระที่ลงรักปิดทองก็เหมือนที่ผม เคยเอ่ยไว้ในหลายๆคลิปนะครับว่าพระที่ลงรักปิดทองเป็นพระที่สวยงาม และก็ดูเข้มขลังนะครับ เส้นสมขององค์พระก็จะมีการแตกปริ เหี่ยวยุบย่นนะครับ บ่งบอกถึงอายุกาลเวลา พระเกศขององค์พระก็จะมีการ ชะลูดแล้วก็พาดขึ้นด้านบนของเส้นซุ้มแล้วก็ ลาดเอียงลงไปด้านขอบบนขององค์พระนะครับ จะคนละอย่างกับพระเกศทะลุซุ้มนะครับ ถ้าเกศทะลุซุ้มก็จะ พระเกศก็จะมีการ ตรงแล้วก็ จะไป จรดอยู่ที่ด้านในของเส้นซุ้มนะครับ จะไม่มีการลาดลาดเอียงแบบนี้นะครับ ถ้าเกศทะลุซุ้มก็จะ เป็นลายตรงดิ่งนะครับ แล้วก็จะไปจะจรดที่เส้นซุ้มด้านในแล้วก็จะทะลุออก ด้านบนเส้นซุ้มของขอบองค์พระนะครับ แต่องค์นี้พระเกศขององค์พระจะมีการ เห็นไหมครับ จะมีการเอียงนะครับ จะมีการงอเอียง แล้วก็โค้งขึ้นด้านบนพาด บนเส้นซุ้มขององค์พระ แล้วก็ลาดเอียงลงมาที่ขอบขององค์พระ เป็นเกศที่สวยงามอีกพิมพ์ทรงหนึ่งนะครับ คมชัดลึกเลยนะครับสำหรับพระเกศขององค์พระนะครับ ส่วนเส้นซุ้มขององค์พระนะครับ จะสังเกตได้ว่ามีร่องรอยของของการ เหี่ยวแล้วก็ม้วน จากด้านในขอบของเส้นซุ้มนะครับม้วนเข้าไปด้านในของ เส้นซุ้มขององค์พระนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการแตกปริ นี่คือธรรมชาติกาลเวลานะครับ ดูครับดูความเป็นธรรมชาติสวยซึ้งนะครับ ดูยังไงก็เข้มขลังนะครับดูมีมิติ หน้าอกขององค์พระนะครับ จะมีการแตก รากผักชีนะครับบ่งบอกถึงอายุความเก่านะครับ ดูเป็นธรรมชาติสวยงามไปอีก แบบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับเส้นซุ้มขององค์พระแล้วก็ ฐานขององค์พระจะมีการแตกรากผักชีนิดๆนะครับ ด้านขอบขององค์พระก็จะมีร่องรอยของการเหี่ยวยุบย่นนะครับ จะมี คราบกรุแล้วก็ จะเห็นได้ว่าเนื้อพระมีการงอกขึ้นมาด้วยนะครับ นี่คือธรรมชาติของ องค์พระนะครับ อยู่ที่การเก็บอยู่ที่อุณหภูมิ ที่ถูกเก็บมาอย่างยาวนานนะครับทำให้ พระแต่ละองค์แต่ละชุดนะครับมีความแตกต่างกันนะครับ ดูความเก่าขององค์พระนะครับ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ด้านหลังขององค์พระก็ จะเห็นได้ว่ามี คราบลักและก็มีทอง ปิดอยู่ด้านบนของลักอีกครั้งหนึ่งนะครับมีการทับซ้อน กันดูมีมิติสวยงามนะครับ จะเห็นได้ว่ามี ความแห้งแล้วก็ มีการ กระเทาะออกเป็นบางส่วนนะครับเป็นร่องรอยของความเก่านะครับ จะเห็นขึ้นมาเป็นเม็ดๆนะครับจะเห็น ความงอกของเนื้อพระนะครับที่ดันลักแล้วก็ทองขึ้นมาจากด้านในขององค์พระ ขึ้นมาเป็นเม็ดๆให้เห็นเห็นไหมครับ มองยังไงก็เป็นธรรมชาติมองยังไงมองยังไงก็ เห็นถึงความเก่านะครับ ดูด้านขอบขององค์พระจะเห็น เนื้อพระได้อย่างชัดเจนนะครับจะมองเห็นได้ว่าเนื้อพระจะออกไปทาง หนึบแกร่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาพระองค์นี้ ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมเนื้อกัน แบบจะๆได้อย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเราดูแบบนี้ก็จะชัดเจนไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่มวลสารจะไม่เห็นได้อย่างชัดเจนเหมือนที่ขึ้น กล้องขยายสูงนะครับ กล้องขยายสูงจะมีความขยายได้อย่างหลายเท่านะครับ จะเห็นมิติจะเห็นมวลสารต่างๆอยู่ในองค์พระนะครับ มาชมครับ จะเห็นได้ว่าเนื้อพระนะครับจะออกไปทางขาวงาช้างนะครับ เนื้อจะออกไปทางหินอ่อนไปแล้วนะครับ ด้วยกาลเวลาความเก่านะครับ ที่ท่านเห็น เงาเงา คล้ายๆกับ มีแผ่นฟิล์มบางๆนะครับ อยู่ที่เนื้อพระนะครับ เป็นคราบของความเก่านะครับเป็น คราบที่งอกขึ้นมาเป็นแคลไซต์คาร์บอเนตนะครับ ที่ขึ้นมาปกคลุมเนื้อพระอีกทีหนึ่งนะครับบ่งบอกถึง กาลเวลาและก็อายุนะครับ ดูความเก่าความแห้งของลักและทองนะครับ จะเป็น เกล็ดๆนะครับ พระร้อยกว่าปีจะ เห็นได้ว่า ลักและก็ทองจะมีความแห้งนะครับ จะมีความแห้งแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติสวยงาม มีมิตินะครับเป็นพระที่ดูเข้มขลังแล้วก็มีเสน่ห์นะครับ ดูยังไงก็ธรรมชาตินะครับ ด้วยอายุกาลเวลานะครับ ทำให้พระเนื้อผงนะครับกลายเป็นหินอ่อนนะครับ ขาวงาช้างสวยงามนะครับ ส่วนที่ท่านเห็นสีน้ำตาลอยู่ในอยู่ในร่องของ ฐานองค์พระนะครับ จะมีการยุบย่นเหี่ยวแล้วก็ทับซ้อนกัน ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นคราบความเก่าคราบของน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับที่งอกขึ้นมา ทับถมกันเป็นชั้นๆนะครับ มาชมด้านหลังขององค์พระนะครับ ด้านหลังขององค์พระเห็นที่ขอบข้างขององค์พระไหมครับ จะเห็นได้ว่าสวยงามแบบธรรมชาตินะครับ จะเห็นเนื้อสมเด็จที่ ลักหลุดล่อนออกไปไหมครับ จะเห็นคราบน้ำมันตังอิ๋วสีเหลืองๆแล้วก็ เนื้อพระได้ได้อย่างชัดเจนนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบเนื้อพระสมเด็จนะครับ ท่านเห็นเนื้อแบบนี้แล้วท่านคงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับถึงความสวย ของเนื้อพระนะครับ เป็นเนื้อพระสมเด็จเลยครับสวยงาม เห็นการทับซ้อนของ คราบลักและก็เนื้อพระไหมครับ มีการทับซ้อนแล้วก็งอกขึ้นมาเป็นบางจุดนะครับ นี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับด้วยพระที่อายุ ได้อายุที่ยาวนานนะครับ ที่เห็นเป็นเส้นๆนะครับ ก็เป็น คราบของแคลไซต์คาร์บอเนตนะครับที่ขึ้นมาปกคลุม ลักและก็ชาติอีกทีหนึ่งนะครับลักแล้วก็ มีการปิดทองด้วยนะครับ ดูการปิดทองจะมี แผ่นทองจะมีการแยกแล้วก็ จะคล้ายๆกับ จะคล้ายๆกับเกล็ดหิมะนะครับ ด้วยความเก่าแล้วก็ยาวนานทำให้แผ่นทอง มีการแยกตัวคล้ายๆกับเกล็ดหิมะนะครับ สวยงามดูมิติ ดูมีมิตินะครับ ส่วนองค์นี้นะครับก็จะเป็นพระที่อยู่ในชุดเดียวกันเช่นเดียวกันนะครับ เนื้อพระ พิมพ์ทรงก็จะไม่แตกต่างกันนะครับ ดูความเก่าดูความเป็นธรรมชาติ มาชมอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้ก็สวยงามมีมิติเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ เห็นเส้นซุ้ม จะมีร่องรอยของการปริแตกธรรมชาตินะครับ พระเกศขององค์พระก็จะคมชัด คล้ายๆกับสององค์นะครับ ที่ผมให้ชมไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการลาดเอียงแล้วก็พาดบนเส้นซุ้ม แล้วก็ ลาดเอียงลงไปด้านบนของขอบพระนะครับ บางท่านถ้าไม่สังเกตก็จะบอกว่าเป็น เกศทะลุซุ้มนะครับ ก็เรียกได้เช่นเดียวกันนะครับจะบอกได้ว่าเป็นเกศทะลุซุ้มก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านสังเกตดีๆก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เหมือนดังที่ผมอธิบายให้ ฟังเมื่อต้นคลิป ท่านคงท่านสามารถย้อนกลับไป ฟังดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ผมได้อธิบายไว้แล้วนะครับตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เนื้อพระสวยมากๆครับ เนื้อแกล่ง หนึบแกล่งเป็นหินอ่อนไปเลยนะครับ ดูความเก่าครับดูการแตกปริ ดูร่องรอยของ การยุบย่น หนอนด้นปูไต่นะครับ มีให้เห็นอยู่ในองค์พระนะครับ ดูการทับซ้อนแล้วก็ ดูคราบลัก ทองที่ปิดแล้วก็แคลไซต์คาร์บอเนตนะครับ ที่แทรกซ้อนแล้วก็ ทับกันเป็นชั้นๆนะครับ นี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หากว่าท่านใดชื่นชอบพระทั้งสามองค์นี้นะครับ หรือว่าองค์ใดองค์หนึ่งนะครับ หากท่านใดชื่นชอบอยากจะเช่าหาไว้บูชานะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ หรือจะแอดไลน์มาทางเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สาม ได้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปที่ผมทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแพมภาพไปทีละองค์นะครับ หากว่าท่าน ชื่นชอบองค์ไหนก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ